เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนา พ่อแม่พานับถือพุทธศาสนามาซะจน เรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนา หากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจำไม่ได้ไปที่อื่น ซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตา แต่ถ้าเราออกจาก เมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นแล้วเราจะรู้สึกมันแปลกหูแปลกตา เพราะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยนั้น มันก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว์ เราจึงเห็นได้ว่าศาสนานี้เป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้น ทั้งทางด้านจิตใจและกิริยาความประพฤติมารยาท การแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมาย อย่างวัฒนธรรมไทยเรานี่ก็ออกมาจากพุทธศาสนา มารยาทของคนไทยจึงรู้สึกว่า เอาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใคร เป็นมารยาทที่นิ่มนวล อ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเรา การรู้จักบุญจักคุณการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ ก็ รู้สึกว่าเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทธนี้ เด่น ในขนบธรรมเนียม เพราะออกมาจากพุทธศาสนา แต่ก่อนเด็กๆก็เกิดกับวัดพูดง่ายๆว่างั้นเลย คือมาโตกับวัด เกิดในบ้านแต่มาโตกับวัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระ แม้เจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลำดับลำดาส่วนมากเขาเป็นลูกพระมา กิริยามารยาทที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็น ลูกศิษย์พระ ลูกก็เป็นลูกพระ และต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระ เข้าไปค้าข้าวกัน มันก็เป็นชาวพุทธขึ้นมาอย่างดีๆ หรือเป็นลูกของพุทธ กิริยาอาการที่แสดงออก จึงน่าดู น่าชม ทั้งต่อมาสักคนค่อยเหินห่างจากวัดจากวาเข้าไป โดยลำดับลำดับ กิริยาอาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับ สิ่งสถานที่ต่างๆที่นอกจากเมืองไทยไปแล้ว มันก็แปลกหูแปลกตาไปเรื่อยก็ยึดเอามา มาค้าเข้ากันบางอย่างก็มาเป็นค่าศึกต่อตนเอง โดยที่เจ้าตัวเข้าใจว่าเป็นของดี แต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นข้าศึกต่อ ของดั้งเดิมตนอย่างนั้นก็มี อย่างทุกวันนี้มันค้าเข้าไปหมด นี่คำว่าพุทธแทบจะไม่ปรากฏแล้ว แม้แต่ภายในวัด เพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจ จิตใจที่เปลี่ยนแปลงก็เพราะอำนาจของกิเลส เรามีความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดน มีความหิวความกระหายอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีอะไรเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้ว ก็ยิ่งติดยิ่งพันได้ง่ายซึมซาบไปได้อย่างรวดเร็ว เมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเข้าถึงใจการแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ ตนชอบใจ แล้วมันก็เลยเผลอไปเผลอไป ผลสุดท้ายก็มาตำหนิศาสนาว่าไม่เกิดไม่เป็นประโยชน์ กดถ่วงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไปเสีย นี่มันเป็นไปขนาดนั้นแล้ว อย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันนี้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กาลไหนแม้แต่ครั้งพุทธกาลก็มีพระมหากษัตริย์ มีของเขาของเรา สมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้น มีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ ทุกวันนี้ก็ลบล้าง ความรู้สึกหรือความเห็นเช่นนี้มีจำนวนมากเขามีอำนาจมากก็ลบล้างไปโดยลำดับ ศาสนาจะไม่มีพระมหากษัตริย์ไม่มีนี่ และถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญ ประชาชนออกมาจากไหนถ้าไม่ไม่มาออกมาจากพ่อจากแม่ และพ่อแม่ก็ไม่สำคัญยิ่งกว่าประชาชนนั่นไป คนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสำคัญ ยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสำคัญอะไร มันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสำคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนอกตัญญู คนไม่มีความสำคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสัตว์ คนที่ว่าถือความ ถือประชาชนเป็นสำคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชน จะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชน ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญนะ มันย้อนกันเข้าตรงนี้ ถ้าคนเห็นว่าประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสำคัญ เห็นศาสนาเคลื่อนดัดแปลงกายวาจาใจ ให้เป็นของดีของประเสริฐขึ้นโดยลำดับนี้ว่าเป็นของสำคัญ ศาสตร์เขาก็มีหัวหน้า นี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆ ถือว่าสิ่งที่ต่ำๆนะ ว่าเป็นของดีของประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสีย ผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้ว ร้อนยุ่งไปหมด รู้ที่อย่างโดดมานี่แต่เวียงจันทร์ข้ามมาเมืองไทยแล้วนี่วันหนึ่งสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นประชาชน เมื่อเพื่อประชาชนและประชาชนโดดหนีทำไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบจะอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่ก็จะตายประชาชนต้องโดดหนี ถ้าว่าเพื่อประชาชนทำไมประชาชนจึงเป็นอย่างนั้นเราพิจารณาดูสิ มันเพื่อใคร เท่านี้เราก็ทราบพอทราบได้ อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่าศาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกนี้ สัตว์โลกท่านฟังสิไม่เรียกประชาชนที่เรียกอะไรครอบไปหมดไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ให้อภัย ให้มีจิตเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจนกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่าศา ศาสนาธรรมนะดูดิ แล้วเมื่อศาสนาไม่มีความสำคัญแล้วอะไรจะสำคัญในโลกนี้ เพราะว่าศาสนา ให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทำลายที่ดู ใครจะให้สิทธิเสมอภาคให้มีความสม่ำเสมอเห็นความสำคัญของกันและกันยิ่งกว่าศาสนาไม่มี เราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสำคัญ เพียงเท่านั้นแล้วทำลายประชาชนโดย หาที่ หลบซ่อนตัวไม่ได้ฆ่าคิดหน้าคิดหายไปเลย โดยไม่มีความเมตตาปราณีอะไรเลยนี่หรือประชาชนสำคัญอย่างนี้เหรอ สำคัญในทางกายเท่านั้นเองแต่สำคัญในความร่มเย็นเป็นสุข นี่เรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ผิดกับเรื่องของธรรม ใครจะเสกสรรตั้งยอว่าดีขนาดไหนก็เถอะ ขึ้นขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลำดับลำดับ มากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่น มาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเอง หากว่าเพื่อตามเจตนานั้นแล้ว ก็จะมาลบล้างศาสนาได้ไหม ศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลย ไม่ว่าจะเป็นประชาชน พ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเกิดมา ใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งกว่าพ่อแม่ ผู้การให้กำเนิดเกิดมาก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งการความเมตตาสงสารการเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่าง ก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดถึงการอบรมสั่งสอนตั้งแต่ ยังไม่รู้เรื่องสาภาวะก็ยังสอนมาด้วยมารยาทสอนโดยการแสดงออก ทางอาการต่างๆเรื่อยมาโดยลำดับลำดา นี่มันขัดกับหลักศาสนา หลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตุปัฏฐานัง ปุตตาดาและสังกโห ให้อุปถัมภ์ดูแลบิดามารดา ผู้บังเกิดเกล้าของตนให้มีความร่มเย็นเป็นสุขอย่าให้เกิดความกระทบกระเทือนอันใด ที่เป็นการ ชอกช้ำภายในจิตใจ แล้วการสงการสงเคราะห์ ภรรยา บุตรปุตตาดาและสังกโหมีการสงเคราะห์บุตรภรรยา หลักใหญ่ก็มีอยู่ตรงนี้ ศาสนาไม่เป็นของสำคัญแล้วมันก็หมด ความหมายแล้วมนุษย์เรา กลัวจะไปเที่ยวแย่งเอาหางเข้ามาใส่สิ แล้วสุนัขก็จะเดือดร้อน อ้าวไปแย่งหางมันมันก็หวงนะที่ไปแย่งหางมันมันกัดเอาแล้วหาสุนัขมันทำกัดตัวเองก็จะไปฆ่าสุนัขอีกนี่ เลยเกิด ฆ่าศึกกันไปจนกระทั่งสุนัข ไม่เดือดร้อนตั้งแต่มนุษย์ ตลอดสุนัขก็ยังเดือดร้อนไปด้วย หางก็จะไม่มี จะไปแย่งหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไม่ได้ตรงไม่มีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามา ที่หางเขาก็เสียดายเขาก็หวงหวงกัดมาบ้างพอกัดเขาวิ่งหนีเขาก็วิ่งหนี ตัวลงก็ โกรธหรือเกลียดชังเขาก็ตามฆ่าสุนัขเลย นั่นมันจะเป็นไปอย่างนั้น เราเห็นได้ชัดเจน เรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรม มันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลกันราวฟ้ากับดินเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนสอนด้วยความเมตตาให้ความเสมอภาค ให้สิทธิ ตามสิทธิของตนที่มีเป็นมีสมบัติเงินทองเข้าของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของตัวนั้น ไม่ล่วงล้ำไม่ ให้กดขี่บังคับ ซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์ก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำลาย เห็นความสำคัญของทั้งสัตว์ทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึง ความเกี่ยวเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกัน พระองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะ สอนไปหมด นี่เราพูดถึงเรื่องศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นของสำคัญอย่างไรบ้าง ย่นเข้ามา ภายในจิตใจของเรา ศาสนาอยู่ที่ไหน อะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ทุกวันนี้ ใครจะเป็นผู้รู้เรื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนา สุดท้ายก็มาอยู่ที่ตัวของเรา และศาสนาได้สอนคนให้มีความร่มจมชิบหายอะไรบ้าง สอนให้ได้ความสุขความเจริญอะไรบ้างก็ไม่มี มีแต่ส่งเสริมรักษาโดยถ่ายเดียว คือรักษาตัวเรานั่นแหละ ผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจ สรุปลงแล้วจึงว่าใจเท่านั้น ที่ควรแก่ศาสนธรรมและเป็นผู้จะได้รับผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนา เมืองไทยเรา เป็นเมืองพุทธศาสนาเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรา เป็นลูกของพระพุทธเจ้า และปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านทรงสั่งสอนก็ได้รับความร่มเย็นเห็นประจักษ์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อย ตามกำลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเรา เฉพาะอย่างยิ่งการอบรมทางด้านจิตใจ ใจที่เป็นตัวแสนแง่แสนงอนเป็นตัวพิษตัวภัยเพราะกิเลส ยุแย่ก่อกวนอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะเทียบกับกิเลสกับลัทธิทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่เอง มันยุแย่ก่อกวน ให้แตกให้ทำลายให้ร้าวให้อะไรกันไปอย่างนี้จิตมันก็เป็นอย่างนั้น เอาเรื่องนั้นมายุเอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็ตามมายุแย่ก่อกวนพวกนี้จริงไม่จริงไม่สำคัญขอให้ยุได้แย่ แต่เราก็เป็นคนหูเบาเนี่ย จิตของเราเนี่ยก็เป็นคนหูเบา เชื่อเข้าไปเรื่อยๆเดือดร้อนวุ่นวายอะไรก็ไม่มาคำนึงไม่บวกไม่ลบดูผลที่เกิดขึ้นจากการยุแย่เขาพอจะได้เห็นโทษของความยุแย่นั้นบ้าง มันไม่ยอมเห็นเนี่ย ร้อยตามเข้าไปร้อนตามเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราบหรอก ร้อนเพราะเหตุอะไรนี่อย่างมากก็บ่นมันก็มั่งหรือมากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไป มันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นในสิ่งนี้ถ้าไม่ค้นดูสาเหตุใน สิ่งที่มันทำให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องยุแย่ก่อกวนอยู่เวลานี้ นอกจาก ตัวสำคัญที่แทรกอยู่ภายในจิตใจ แล้วเป็นเจ้าอำนาจ บังคับหัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไร การปฏิบัติธรรม จึงเป็นยาสำคัญที่จะเข้าต้านทาน กับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสำคัญนั้น จนสามารถแก้ไขได้โดยลำดับโดยลำดับ แต่เมื่อ สิ่งที่เป็นภัย ก็จืดจางหายไปโดยลำดับก็ย่อมได้รับความสงบเย็นใจ ขึ้นมา นี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ ขับไล่อะไร ขับไล่ตัวพิษตัวภัย ใจก็มีความสงบร่มเย็น ทั้งที่เราไม่เคยเลย ตั้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาให้เห็นเลย เพราะ เราไม่ทราบวิธีการที่จะทำใจให้สงบเราเกิดมาวันคือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่ง มีแต่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายประจำจิต จิตทั้งดวงเลย เป็นที่ก่อไฟ เป็นเตารีดเตาไถตัวเองใช่ไหม เตารีดก็อยู่ที่นั่น เตาไถก็อยู่ที่เตาไฟนั้นเพราะไฟกิเลสตัณหาอาสวะ มันเผารนจิตใจอยู่ตลอดเวลา สถานที่นั่นเลยเป็นกองเพลิงไปทั้งกอง ไม่เคยเห็นเป็นความสงบ ต่อเมื่อได้รับการอบรม เข้าโดยลำดับ มีจิตตภาวนาเป็นสำคัญ เราค่อยปรากฏความสงบ เข้ามาโดยลำดับเพราะไฟอันนั้นค่อย สงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งตปธรรมเป็นเครื่องแผดเผา ใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวาย ใจที่เป็นเหมือนกังหันก็ค่อยหยุด ความหมุนติ้วติ้วนั้น นิ่งเหมือนไม่มีลมอะไรมาต้องมาสัมผัส สงบเย็น เมื่อใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบาย นี่แหละที่นี่ พอที่เป็นเครื่องเทียบกัน กับความวุ่นวาย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมา แล้วก็ มีทางและมีความพยายามที่จะแก้ไข ระงับดับสิ่งนั้นด้วยวิธีการคือภาวนา โดยลำดับลำดับ จิตที่สงบ ลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ย่อมเป็นจิตที่ละเอียดมาก เป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มาก หาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอันนี้ เพราะการภาวนาเพราะการบังคับจิต ด้วยสติ เป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิต ไม่ ปล่อยให้จิตคิดไปหาสิ่ง ที่จะก่อกวนตนเองหรือมา เผาหล่นตนเอง จิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบกวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบ เย็นสบาย นี่เห็นความสำคัญของตัวขึ้นมาแล้ว ศรัทธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอจลศรัทธาทันทีทันใด แม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทำก็ตาม แต่ความหยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏแล้วนี้จะไม่มีวันถอน นอกจากจะพยายามยิ่ง ขึ้นไปโดยลำดับดับจนให้เห็นผลเช่นนี้และยิ่งขึ้นกว่ายิ่งกว่านี้ไปโดยลำดับเท่านั้น สุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจริงๆเพราะความเพียรพยายาม เมื่อเป็นเช่นนั้น จิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความสำคัญมั่นหมายลูบๆคลำๆเพราะความไม่แน่ใจเพราะความสงสัย เพราะความสะแสวงโดย ความเสื่อซ่าของเราแต่ก่อนที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์มันก็ปล่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลัก